เราจะดูโซโล่ LALISA กัน
เรามานอนรอ
ชุดนอน
ด้วยชุดนอนนี่เลยค่ะ
ที่มีชื่อ มองเห็นหรือเปล่า L S L S L S เปลี่ยนชุดเตรียมนอน ชุดนอนฉัน ชุดนอน
นี่มีคำนี้ด้วยนะคะลิซ่า
โอ้ยโอ้ยอยู่คอนเสิร์ตแล้วเนี่ย
ไฟงานวัดไฟงานวัด
นอนรอนะคะ ด้วยชุดนอน
เนี่ย ด้วยชุดนอนนี่เลยค่ะ
ที่มีชื่อ มองเห็นหรือเปล่า L S L S L S ไหน ดูสิ
นี่ไง นี่นี่นี่ไง นี่ไง นี่นี่นี่ดูนี่ดูนี่
เออ เออ ไหนของพี่ก้อย พี่ก้อยชุดอะไร
ดูสิ
พี่เอ็มชุดอะไร นี่
Rabbit
เออ
in your area.
หนูก็นอนรอเหมือนกันนะครับ ผมนอนรอเหมือนกันนะครับ ผมดูรอดูพี่ลิจ้านะ นะ นะ
หนึ่งสองสามเฮ้
เหลืออีก เก้านาทีค่ะทุกคน เก้านาที ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้น
<laughs>
รอคอยรอคอย
ขนลุกว่าต้องถามคนนี้ก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างคะแม่
ก็ขนลุกค่ะขนลุกทั้งเพลงเลยลูก ตอนนี้น้ำหูน้ำตาไหลแบบทั้งขนลุกน้ำหูน้ำตาไหลไปหมดเลยลูก
พี่ก้อยชอบฉากไหน เอาฉาก เอาฉาก
ฉากทองทองอ่ะแบบรู้สึกว่ามันเตะตา มันแบบเฮ้ยมันทองมันไทยด้วยมั้งมันมันมีความแบบ
ไม่ฉากนั้นนะเป็นฉากที่แบบขนลุกที่สุด
ใช่ อันนั้นเป็นฉากที่รู้สึกว่าขนลุกทุกอย่าง แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าชอบการแต่งตัวอันไหน ถ้าเอาแนวแบบใส่ได้จริง ๆ เราก็ชอบเหมือนกล้วยเลยที่ใส่หมวกสีเทาอ่ะแล้วก็ใส่ถุงเท้ามาถึงน่องอ่ะแต่ถ้าเราใส่ก็คือถึงเอว
อ๋อเหรอกล้วย อ๋อเหรอ <laughs> กล้วยจะรอดูพี่ก้อยแต่งหน้านะคะ ดูว่าพี่ก้อยจะแต่งลุคไหน
ไม่แต่ง แต่งสวยสู้น้องไม่ได้ไม่แต่ง
แต่ง พี่ พี่ก้อยต้องแต่งหน้าแล้วก็ต้องแต่งตัว เดี๋ยวรอดูในช่องพี่ก้อย
ไม่ไม่
รอดูในช่องพี่ก้อยนะคะ
ไม่แต่งค่ะ
กูก็ก้อยออนอุสา
ไม่แต่งค่ะ
แอนบอกให้พี่ก้อย
แกะท่าเลย
แกะท่าเลย
แล้วก็มาสอนหนูด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาลองแกะท่ากันดูค่ะ ไปะปะปะมีคนโทรมา เดี๋ยวเราไปคุยก่อน
คุณกล้วยค่ะ เห็นภาพเต้นหรือยัง
เห็นแค่นิดเดียวก็เห็นอยู่แต่เห็นไม่เยอะนะคะ
เฮ้ยแต่ว่าติดตาอยู่นะแบบคิดว่าเต้นเต้นง่ายมากเพราะฉะนั้นแกะค่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้มาถ่ายเลย พรุ่งนี้มาถ่ายเลยเดี๋ยวดิฉันแต่งหน้าให้
พรุ่ง
แล้วก็เดี๋ยวถ่ายให้
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เลยเหรอ
วันพรุ่งนี้ค่ะงานต้องด่วนนะคะ
น้องจะขึ้น stage ตอนประมาณ สิบเอ็ด ไม่เกิน สิบเอ็ดโมงเช้าของไทย เดี๋ยวเปิดให้ดูตอนที่เราเจอกัน แล้วก็แกะเลย สองชั่วโมงแล้วถ่ายเลย
ทำไมมัน challenge ตัวเองขนาดนี้วะ โอเค เพราะฉะนั้นทุกคนรอติดตามนะคะว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงในช่องเมเนซ่าค่ะ
แล้วก็แล้วก็ในช่อง Banaz ด้วยนะคะ เราก็จะบังคับให้ Banaz ลงคลิปเต้นด้วยนะคะอ่า
ไปค่ะ bye bye เราเจอกันพรุ่งนี้
โอเคบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้สิบโมงจ้า
จ้า
บาย
ถ้าคลิปนี้มันออกมาแบบวุ่นวายงงงงกงกงประการใดค่ะเพราะว่ากล้วยไม่เคยถ่ายอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนี่เป็นครั้งแรกนะคะก็เอ่อถ้าผิดพลาดอะไรมีอะไรที่ไม่ค่อยดีไม่ perfect เสียงหายหรืออะไรไงขอโทษจริงๆนะคะแต่ว่ามันคือความตั้งใจที่กล้วยอยากถ่าย reaction จริงๆเพราะว่านี่ถือว่าเป็นโซโล่ของ LALISA ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับการ reaction เดี๋ยวอาจจะพาไปดูบรรยากาศหลังจากนี้ค่ะว่าเดี๋ยวเราจะทำอะไรอะไรยังไงกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามช่อง Banaz U ของกล้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปอื่นๆขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ลา listen love me ลา listen love me hey หรอหรอ
มันเท่หรือฮู้
เฮ้เฮ้เฮ้แหละเฮ้
เซลา listen love me ลา listen love me hey เลเลเซลา
เซลา listen love me ลา listen love me hey เซลา listen love me ลา
มีคนรักไก่
listen love me hey วันนี้ถ่ายเสร็จแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะลาคลิปกันไปกับคุณแม่แล้วก็แดดยืนยืนหันหลังอยู่
หาแล้วเจอไหม
เจอแล้วเจอแล้วดีแดดอยู่ดีก็ถ้าคลิปของเราผิดพลาดประการใดหรือว่าอาจจะมีความโกงโกง โกงโกงแม่
กงกุ้ง
หมอตังนะคะก็ต้องขออภัยในวันที่นี้ด้วยแต่พวกเรา love LALISA ค่ะ
Love LALISA ค่ะ
support support นะคะ
Support ค่ะ
บ๊ายบาย